โปรตุเกสจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เมเนียครับโปรตุเกสนำเป็นจ่าฝูงมีสิบแต้มแต่ว่านัดล่าสุดเสียหายนะครับบุกไปแพ้ไอร์แลนด์มาศูนย์ต่อสองครับก็จะไม่มีคริสเตียโนโรนัลโดที่ติดโทษแบนนะครับไปโดนใบแดงในเกมกับไอร์แลนด์แต่ว่าข่าวดีคือบรูโน่แฟร์นันด์สพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมนะครับตัวหลักที่เหลือก็วิตินยารูเบนเนเวสชวลเนเวสนะครับแนวรุกชวลเฟลิกซ์มีราเฟลเลอากอนซาโลลามอสครับในขณะที่อาร์เมเนียก็มีสามแต้มเกมล่าสุดไปแพ้คาบ้านกับฮังการีมาศูนย์ต่อหนึ่งก็ไม่มีลุ้นอะไรแล้วนะครับตัวหลักก็เอดูอาร์สเปดยานครับมิดฟิลด์กัปตันทีมนะครับแนวรุกก็มีเอ็กเซเซวิกยานกองหน้าเป็นเลโอลานอสหัวหอกจากกลักบักเจอกันนัดแรกเนี่ยโปรตุเกสบุกถล่ม ห้าศูนย์ นะครับตามหน้าเสือโปรตุเกสเป็นต่อเยอะครับเอาง่ายๆถือว่าเสียหายในสองเกมหลังสุดนะครับจริงๆถ้าชนะตั้งแต่วันกับฮังการีก่อนหน้านู้นก็ไปบอลโลกแล้วครับแต่ว่าเงื่อนไขวันนี้โปรตุเกสขอแค่ชนะจะการันตีการไปฟุตบอลโลกทันทีนะครับแล้วเล่นในบ้านส่งท้ายด้วยเจออาร์เมเนียทีมที่แม่ขนาดเล่นในบ้านยังโดน ห้าศูนย์ ครับแม้ว่าไม่มีโรนัลโดแต่พี่เจตมองว่าเกมโปรตุเกสก็ยังคงไหลลื่นนะครับเกมแบบนี้กระแสต่างประเทศไหลโปรตุเกสพี่เจตมองว่ายิงขาดถึงสามประตูแน่คู่นี้เชียร์โปรตุเกสนะครับ